สวัสดีค่ะ ร้านพี่ส้มยกทรงมือสองนะคะ วันนี้เป็นรีวิวงานยกทรงมีฟองน้ำนะคะ เป็นงานไต้หวันนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการใส่แบบมีฟองนะคะ มีฟองดันให้ทรงเราดูอวบอิ่ม มันก็ไม่ได้ฟองหนาทุกตัวนะคะ มันก็จะมีฟองแบบนี้ค่ะ มีหนามีบาง สวยค่ะ บางตัวก็หนา บางตัวก็บาง บางตัวก็แบบเนี้ย อย่างเงี้ย เป็นงานไร้ขอบ อันนี้เป็นงานราคาเบาๆ ประหยัดไม่แพง ลูกค้าสามารถสั่งซื้อไปขายได้นะคะ ตัวนี้ขายดีมากแล้วงานค่อนข้างจะสวยสะอาดมากเลย หนึ่งร้อยตัว สองพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่าจัดส่งหนึ่งร้อยหกสิบบาท ขายขั้นต่ำหนึ่งร้อยตัวนะคะ มันมีฟองบางฟองหนาคะกันไปนะคะ ไม่ใช่ว่าฟองหนาทุกตัวนะคะ มันเป็นฟองหนาฟองบางคะกัน สวยมาก มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่คะกันค่ะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้มันไม่ได้ฟองหนาเลยเนี่ย โอ้ยสวยมากเลยค่ะ สวยจริง สวยจริงอะไรจริงนะคะ ศูนย์หกสาม ห้าเก้าสอง สองสามหกสาม ศูนย์หกสาม ห้าเก้าสอง สองสามหกสาม ร้านพี่ส้มนะคะ เอ่อ ลูกค้าทาง YouTube นะคะ เวลาสั่งซื้อให้โทรมานะคะ โทรมาสอบถามกันก่อน หรือกดในไลน์ กดเพิ่มเพื่อนในไลน์ใต้ลิงก์นี้ได้เลย โอ้ยสวยจัง นี่ มันไม่ได้เป็นฟองหนาไปทุกตัวนะคะ มันเป็นฟองอย่างเงี้ย มีฟองนิดหน่อย โอ้ยสวยอะ่ะ นี่ มันออกแนวเป็นแบบวัยรุ่นวัยรุ่นนะคะ นี่ เนี่ย เนี่ย ขายเป็น มันจะมีมาเป็นมัดอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าสั่งซื้อก็ทักมานะคะ สวยๆทุกตัวเลย งานสวยมาก โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ